ลำบากปานนั้นกูไม่ได้เป็นผู้หญิงหากินกูไม่ใช่กะหรี่มา แม่เอ้ยแม่มาตีก่อนเอาจูมากูเราไม่จะไปจ่อกูไปตายไปละ
ไอ้นี่ อีแมท ด่าคืออีแมท เกลียดหมออีหมออย่าลืม อีไม่รู้เอ้ย อีเคยพิการ อีระโตอีอีติปิโตปะกาวา มันตรวจแล้วนั่น
ไม่ต้องมายุ่งกูเลยไปละ
ตำรวจกันกวาดกันของกวาด ป่ากลางโบสถ์ ป่ากลางโบสถ์ดู ป่ากลางโบสถ์กันร้อยในวัดมันจะตีตรี บ่าววีได้แต่งเพลงลาวในกลางโบสถ์เพลงอะไรไม่มีประโยชน์ข้างเบ็ด แหม ปี โดโหโห ป่าอยู่กัน โอ้โหโห มันโยกันตามประเด็น แนบแนบแนบ แค่กันไปเลย อย่างมั่วเลย วิเวกต้องตายโอ้ อัน
มึงไม่ต้องมาตามกูเลยนะไอ้ตัวไปเลยตายโอ้
หอยนี้วัดกันต้องวัดยุกันเปรี้ยอย่างยอมึงลงไปนี่
อย่าไปไหนวะ ช่วยกันพี่บ่าวช่วยกัน
ไอ้กองกับคนยิงกันจำได้กันมาจำได้มาน้องมามา ได้ได้พูดทีแล้ว มึงอย่าไปแต่ตัวกูกว่าก็กูว่าจะเลยวะ
เฮ้ยรู้ว่าเรื่องที่เหรอวะ
ไปต้องไปตีหม้อ ไปต้องไปไปแต่กูไม่ว่า ไปป่าดอกแช่ไปแต่งตีไม่ได้แก้ว น้อยดอกแช่เนี่ย ตัวดอกนี้เม็ดเลยแต่กูควันหัวดวงนะไปไป คนพี่ได้กับหัวก็ยังเอาเลย เธอก็อย่าว่าเพื่อนแต่นายเปียกเขาลือกันนี่ตายว่าเธอได้กับมาตายต้นขุดไม่ใช่ แล้วผมเจ้าข้าวมาให้กินเองทำเท้าไรก็อย่า มันได้กันจริงอ่ะ มึงอ้าไม่ได้เลยว่าโลกคนแต่ต้องไปเอามา หรือที่ไม่รออะไรพุทธผมไป
ยางรถหัวลานแวว
อันนี้พอดีบวชเก้าซ่า
โย่ยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นหนึ่งเต่าได้อะ
ทำใจตาได้มันมาไม้เบียร์เปลี่ยนพี่น้อง ไม่มีเปลี่ยน เกี้ยเอียนไปก่อน
ใช่
ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาครอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียงาแปดคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ อ่า ได้ลาวมาแล้ว
แต่เดินตามลูกเมียมาเจอ อ่านเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่เข้าใจเรา ไม่ถูกวาง
ผมนกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก็นอกมาแล้ว
อ๋อ แล้วมันได้ต้อยกับกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามมานี่
ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้หวน
ฮะ
ว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย
ไม่ได้หลาม ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
เออไอ้ดาวว่าป้อน
ป้อนนะ
เขาว่าเออไอ้ป้อนหรือรถ
ตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเหรอพี่น้อง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกไอ้โรผมเกิดมาตั้งอายุคนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถนั่นกันก่อนแต่ก็ได้ยึดรถอะไร เราผมไม่ป้อนนะนะ
โอ้ นึกว่าตื้อจักซี่
ไม่
แต่ตื้อรถตื้อรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับแม่ยายซื้อให้แม่ยาย
แข็งนะแม่ยายก็ตื้อเราได้ลูกเคย
อ้าวเราโยแม่ยายรักล่ะ ลูกเคยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายอัน
ลูกเคยจ้ำคนลูกเจ้าแกจ้ำเจ้าเลย
ไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวแต่แต่เมียผม แต่ลูกเคยอันซ้ำคน
เฮ้ย เฮ้ย
หันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่จะขึ้นปลอมันทิ้งซ้ำคนเดียวละลูกเคยกันนี่เออ
มันก็ไปส่งนักร้อง
ครับครับครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีงานแม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆจอพี่ตายหลอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเดินทางกัน โดนใจให้ไป